วันสุดท้ายแล้วครับ เป็นวันสุดท้ายของการจัดกิจกรรมพิเศษ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ตลอดเดือนสิงหาคม กับสิงหาพาเหรดสัตว์น่ารัก นายวุฒิชัย ม่วงมัน หรือผอ.ปู ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เผยว่า ตามที่สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมสิงหาพาเหรดสัตว์น่ารัก เพื่อเป็นการสร้างสีสันและความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนสิงหา เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ วันละ1รอบ ณ บริเวณมินิซูภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่จัดกิจกรรมได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เป็นจำนวนมาก โดยได้สร้างรอยยิ้มและความสนุกสนานให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก นอกเหนือจากนี้ยังสร้างประสบการณ์ใหม่ให้แก่เด็กๆ ที่ได้เข้ามาใกล้ชิดกับสัตว์ที่ตัวเองชื่นชอบ เช่น นกเพนกวิน ซึ่งปกติแล้วจะได้เห็นผ่านตู้กระจก แต่สำหรับในขบวนพาเหรดมีโอกาสได้ชมแบบใกล้ชิด ซึ่งในวันนั้น วันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2566 เป็นวันสุดท้ายของการจัดกิจกรรม ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวอย่างล้นหลาม บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างประทับใจกับกิจกรรมนี้เป็นอย่างมาก สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้สร้างรอยยิ้ม สร้างความสนุกสนาน และส่งเสริมกิจกรรมของครอบครัว และในอนาคตสวนสัตว์เชียงใหม่จะจัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ ติดตามได้ข่าว 9 ล้านวิวนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน หากประทับใจในคลิปดีๆ อยากจะชม อยากจะติดตาม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดแชร์ กดถูกใจ แล้วสั่นกระดิ่งเตือนให้ด้วย เพราะว่ากดสั่นกระดิ่งแล้ว หากมีคลิปดีๆของข่าว 9 ล้านวิว ท่านก็จะไม่พลาดกับการรับชมคลิปนั้นๆ ซึ่งในคลิปต่อๆไปจะจัดแบบหวานเจี๊ยบเลยครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย
บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ